พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่สิบสี่พระสูตรที่สามสิบเจ็ด สฬายตนวิภังคสูตร สูตรว่าด้วยการแจกอายตนะหก พระผู้มีพระภาคประทับณเชตวนารามตรัสแสดงธรรมเรื่องการแจกอายตนะหก โดยตั้งอุทเทศหรือตั้งบทตั้งว่า ควรทราบอายตนะภายในหก อายตนะภายนอกหก หมวดวิญญาณหกหมวดผัสสะหก มโนปวิจารสิบแปด คือความท่องเที่ยวไปแห่งใจ สัตตบทสามสิบหกคือทางไปของสัตว์ เป็นต้น ครั้นแล้วทรงแจกอายตนะภายในหกว่ามีตาเป็นต้น อายตนะภายนอกหก ว่ามีรูปเป็นต้น วิญญาณกายหกมีจักขุวิญญาณเป็นต้น ผัสสะกายหกมีจักขุสัมผัสเป็นต้น มโนปวิจารสิบแปดคือเห็นรูปฟังเสียงเป็นต้นแล้วใจก็ท่องเที่ยวไปสู่รูปที่เป็นที่ตั้งแห่งโสมนัสโทมนัสและอุเบกขา ส่วนสัตตบทหรือทางไปของสัตว์สามสิบหก ทรงแสดงโสมนัสหรือความดีใจที่อาศัยเรือนหก อาศัยเนกขัมมะหรือการออกจากกามอีกหก โทมนัสหรือความเสียใจที่อาศัยเรือนหกอาศัยเนกขัมมะหก อุเบกขาที่อาศัยเรือนหกอาศัยเนกขัมมะอีกหก ครั้นแล้วทรงแสดงธรรมให้อาศัยส่วนที่อาศัยเนกขัมมะ ให้ละส่วนที่อาศัยเรือน แล้วทรงแสดงคุณลักษณะของศาสดา พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่สิบสี่พระสูตรที่สามสิบแปด อุทเทสวิภังคสูตรสูตรว่าด้วยบทตั้งและคำอธิบาย พระผู้มีพระภาคประทับณเชตวนารามตรัสแสดงอุเทศวิภังค์คือบทตั้งพร้อมทั้งคำอธิบายที่ว่า ภิกษุพึงพิจารณาโดยประการที่วิญญาณของเธอจะไม่ซัดส่ายไปภายนอก ไม่ตั้งอยู่ในภายใน ไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่สะดุ้ง เมื่อเป็นเช่นนี้ก็จะไม่มีความเกิดขึ้นแห่งชาติชรามรณะ และเหตุให้ทุกข์เกิดอีกต่อไป ตรัสเพียงย่อๆเท่านี้แล้วก็เสด็จลุกขึ้นเข้าสู่พระวิหาร ภิกษุทั้งหลายจึงไปหาพระมหากัจจนะเถระ ขอให้อธิบายขยายความโดยพิสดาร ซึ่งท่านก็ได้อธิบายชี้แจงเป็นข้อๆไป สำหรับส่วนนี้มีข้อน่าสังเกตว่าในประโยคว่าวิญญาณไม่ตั้งอยู่ในภายในท่านใช้คำว่าจิตแทนคำว่าวิญญาณ ว่าไม่ติดอยู่ในองค์ฌาน เมื่อภิกษุทั้งหลายไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคก็ตรัสชมเชยพระมหากัจจานะเถระ และตรัสสอนให้ทรงไว้อย่างที่ได้แสดงไว้แล้ว